สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ กับ Steve MC Commander นะฮะท่ามกลางสายฝน โอเคก็ part นี้ <coughs> ยังไม่รู้จะทำอะไรก็ขอไปทำ hopper ก่อน <laughs> เออ ยังไม่รู้จะทำอะไรมาทำ hopper เอา เดี๋ยวแป๊บนะ กล่องรู้สึกว่าขาด hopper สักกี่อัน เออไม่รู้ช่างมัน เอ้ย ไม่ถือว่าเต็มกล่อง แต่ก็อยู่ประมาณครึ่งครึ่งกล่องอะเออ เอาเอาเนี่ยนี่ความกวนตีนของเมาส์ เอาสักสี่ตัวก่อนแล้วกันเมาส์ <laughs> กดแรงๆ มันถึงจะออก สักประมาณหนึ่งสองสามพอ โอ้โหอะไรไม่รู้เต็มตัวหมดเลย อืม หนึ่งสองสามสี่ก็กะจะหาคอมเมนต์มาอ่านสักนิดนึง แต่ก็ขี้เกียจตรงนี้ <laughs> เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้ผลเปล่า <coughs> ก็ไออันนี้คือ item elevator แบบ ใหม่มั้ง ไม่รู้ดิ เพิ่งเห็นจากคลิปพี่ทูบวกกับเออเห็นพี่ทูบอกว่าไปเอาจากมาจากใครนะอีโทสแลบอย่างเงี้ยแต่ผมก็หาคลิปเขาไม่เจอเอ๊ะมันอยู่ไหนวะ ไม่รู้ episode ไหนไม่รู้สามร้อยกว่าอันใครมานั่งดูหมดละ เออขอ redstone torch แล้วกัน อืม โอ้ยหืมมันต้องตบเลยนี่ สักประมาณสามทุ่มได้ยุงยังจะมีอยู่เนาะ โอเคครับเยี่ยมเลย ต้องดูให้แน่ใจว่าไม่มี item ค้างโอเคไม่มี คือบางทีมันขึ้นเลยรูมาไง แบบว่ามันมัน มันจะเฉียงไปข้างๆนิดนึงเงี้ยเออ ก็ลองโยน item อะไรไปดีไหมเอากล่องก็ได้ไม่จำเป็นนี่ก็ได้ เอาเอาไปไม่หมดเลย ฮัลโหล ไงวะเนี่ยเอา เอาเฮ้ย เอา เอาเฮ้ยไปไหนหมดวะ อ๋ออ๋ออ๋อ งอ มันตัดสรู้ขึ้นมาทันทีแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น แหม โอเคเติบเติบ วิชิมหายละ เอาไงดีวะเนี่ย โอเค แล้วก็เออ เดี๋ยวเช็คแป๊บนึงนะ โอเคขึ้นไปข้างบนแป๊บ อืม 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 แล้วก็เต็ม เออ แล้วก็แป๊บหนึ่งนะ รู้สึกจะมี skeleton ค้างอยู่ตรงนั้น ก็คือผมยังแก้ปัญแก้ไขปัญหาไอ้ส่วนตรงนี้ไม่ได้ เพราะน้ำ น้ำมัน น้ำมันอยู่ไหนวะ เออ คือลักษณะ เออ วงจรที่ผมออกแบบไว้เนี่ย คือ น้ำจะมาจากทางด้านนี้กับด้านนี้ จะมีสวิตช์ เอ่อ ให้เปลี่ยนโหมดอยู่ แต่ เอ้า ไม่ ไม่เปลี่ยนวะ เฮ้ย เอ้า อะไรวะ แป๊บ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 มันเกิดอะไรขึ้น เอ้า เออ ความรู้สึกว่าวงจรผมจะมีปัญหานะแป๊บหนึ่ง กำมันยังไงเนี่ย มาตรงนี้ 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 มานี่ นี่ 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 อุ้ย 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 นี่ แล้วก็นี่ นี่ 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 อ้าว แล้วทำไมมันเป็นอะไรวะ ไฟไม่ถึง เลย อ๋อ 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 ทำไมต้องทำเสียงกันด้วย โอเค ก็น่าจะเป็นปัญหาที่ไฟไม่พอ แล้วจะเดินอ้อมอะไรไปมาเนี่ย เฮ้ย เมาหัว โอเค work แล้วนะฮะ อ่ะ ก็คือมันมี ทางน้ำให้ไหลไปสองทางคือ จะให้ skeleton รวมมาทางนี้ แล้วก็ วัด แป๊บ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  แป๊บ นั่นไงมีปัญหาละ เออหือ แปะแป๊บ ก็คือผมจะให้น้ำมันไหลมาทางนี้ด้วย ไม่ไหลวะ ก็อย่าลืมนะฮะ อย่างที่ เออ ลุง <laughs> ลุงแท็กเกิลก็ได้สอนไว้แล้วว่าน้ำมันจะหาจุด ที่เรียกว่าอะไรนะ ที่จุดที่ต่ำที่สุดก่อน แล้วก็ อุ้ย ไม่เอานะ อย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เป็นแรงผลักขอบคุณมากครับ ก็กะจะย้ายบ้านไปใหม่นะ แต่สักครู่หนึ่งนะ ตอนนี้เกิดอาการปวดท้องนิดหน่อย ข้าศึกบุกอีกละ <laughs> จะบอกให้พอจะปวดที <laughs> มันก็ไม่ปวดนะ กวนตีนมากเลย เออ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผม เออ พาไปดูพื้นที่ที่แบบ Amazing สุดๆเลย <laughs> ก็เดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึงนะ ตอนนี้ตอนกลางคืน โอเค ไม่เป็นไร เหมือนเหมือน beacon นะ ไอพวก waypoint อะไร mod minimap หนึ่งจุดเจ็ดเนี่ย เออ ก็บางคนหาไม่เจอนะ แบบ เออ ดาวน์โหลดไหนวะ อะไรอย่างงี้ ก็ ค้นหาไปก็ได้ว่า เออ ก็เดี๋ยวก็เจอเองนะ เดี๋ยวขอจัดการของอะไรในตัวเองก่อนเพราะมันเยอะมาก ขอใช้เตานี้บ้างเถอะ แบบใช้ใช้นี่มาเยอะละ เออ ไฟฟ้าบั๊กไหม ไม่บั๊ก โอเค คือบางทีแบบ อะไรนะ ออกจากพื้นที่แถวช้างแถวเนี้ยออกไปแค่แป๊บเดียวกลับมาอีกที อ้าว ทำไมไฟฟ้าแม่งเหลือแสนห้าอย่างเงี้ย งงอ่ะ แบบรู้สึก <laughs> ไม่ค่อยจะพอใจอะไรสักเท่าไหร่ เออ มีแร่ แร่นี่ต้อง double คูณสองอ่ะ คือเตานี้มีสิ่ง สิ่งที่พิเศษอย่างนึงคือ ถ้าเราเผา เอ่อ แร่ต่อหนึ่งชิ้นเนี่ย เราจะได้มาสองเท่าเลยนะ อย่างเช่นเผาแร่ไปหนึ่งชิ้นก็ได้มาสองชิ้นอย่างเงี้ย อืม นี่ จากสี่ก้อนแล้ว แล้วทำไมไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี อีกล่ะ เอ้า อะไรวะ วัด เนี่ยนะ <laughs> ความ ความกุนตีนของแมปผม โอ้ย เหนื่อยใจเนี่ย เนี่ย เมาส์ นี่ นี่ยังไม่หมดประกันเลยนะ ไม่รู้อะ เดี๋ยว แน่ เอาอีกละ วัด เดี๋ยว เฮ้ย มันต้องกดแรงๆฮะ เฮ้ย อืม ได้ ก็เดี๋ยวขอไปแปะ ดี เอ็น แป๊บหนึ่งนะฮะ ซึ่งไอ้ ดี เอ็น เนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะ End Portal คือเจอโดยบังเอิญ นะ แบบระหว่างที่แบบออกพื้นที่ไปหาแร่อะไรเงี้ย ช่วงนั้นขาดแร่ทินมาก แร่ทินเนี่ย ทินบล็อกเนี่ย เป็น เป็นช่วงที่แบบ โคตร โอ้ย โคตรแบบขาดแคลนแบบสุดๆอะ เออ ในกล่องแบบกูเหลือน้อยแล้วอะไรเงี้ย แทบจะไม่ถึงยี่สิบอันอะ ยี่สิบบล็อกอะ นั้น อันนั้นถือว่าน้อยสุดๆแล้วนะ แบบ เออ มัน มันต้องใช้อะไรอีกเยอะอย่างเงี้ย โอเค ได้สักตัวหนึ่งอัน โอ้ย วันเสาร์ต้องไปเรียนอีกแล้ว วันที่ผมสะ เออ <laughs> วันที่ผมถ่ายก็เป็นวันพฤหัสนะ ตอนเย็น ก็ไปอัพวันศุกร์ <coughs> เอ้ย นะ คือทำไมต้องชดเชยไม่เข้าใจเลย อยากจะร้องไห้เนี่ย ทำไมถึงทำกับฉันได้ อืม โอเค เสร็จเรียบร้อยไปแบบหนึ่งแล้วนะ เอาซีทอ <laughs> ซีทอ เอาซิลทอสไปนี่หรือไว้ไหนดี อืม แป๊บนะ เช็คของแป๊บ อ๋อเขาให้เหน็บชากิน เออ ขอไปดีเอ็นแป๊บหนึ่งนะ อืม นึกว่ามีอะไร อยู่ไหนวะ เออ อยู่นี่ พอเท่าเอามาเยอะมันก็ไม่ดีนะ อืม <laughs> คือไม่ ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ ได้แค่เนี้ย อ้าว คือยังงงอยู่ว่าอันไหนเป็นอันไหน เออนะ ผมขุดจนแบบ โล่งอะ โล่ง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  และเห็ดแดงก็โอ้โหโตซะเต็มที่เลย <laughs> ก็ขุดจนแบบเออกูจะเอาหินอะไรเงี้ยเอาหินแบบพวกนี้ นะความจริงมันก็มีวิธีคราฟอยู่แหละแต่ก็ ขี้ขี้เกียจอ่ะเออ อืม พอเถอะทะเลทลายเกินไปละ อ่าเดี๋ยวพาไปดูพื้นที่อันนี้ดีกว่าว่าจะพาไปดูก็ลืมเลยอืม บึ้ง โอเคเออรู้สึกว่าพอเท่าอันไหนวะลืม นี่มั้ง ฮัลโหลโอเคใช่แล้วนะโอ้แหลก ว้าว นี่คือเออพื้นที่ใหม่นะที่ผมจะย้ายมา ก็มีไก่แดงด้วยเอออยู่ไหนอยู่นี่ มันชื่อว่า rooster นะรู้สึก minimap บังเปิดปิดแป๊บ มันคือ rooster นะเออ ซึ่งการผสมพันธุ์หรืออะไรมันเนี่ยแบบขยายพันธุ์อะไรมันเนี้ยมันก็ คือได้แต่ให้อาหารอย่างเดียวอะอะ ไม่ไม่มีทางที่แบบว่า มันจะออกไข่มาเป็นสีอะไรนะ <laughs> สีแดงเงี้ย เออเอ้ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นผมว่าแปลกนะ เนาะ นี่แกตัวใหม่ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีไก่สีแดงแล้วปากสีดำนี้เปล่า อืมคิดไม่ออก <laughs> เดี๋ยวขอหาอะไรเพิ่มเติมนิดนึงอะผมว่าไบโอมแถวนี้ดีนะ ข้างหน้าตรงไปนู้นก็เป็น Magic Land ที่ที่ part ที่แล้วมัน lag ๆอะเออ แล้วก็ มีดอกไม้ยักษ์ เอ้ยขุดแล้วดอกไม้มันไม่ drop อะ เซ็งแบบ เอ่อ ตรงนู้นก็เป็นป่าแบบ เขาเขาเรียกว่าไง sludge pit อย่างเงี้ย sludge นี่คือน่าจะเป็นของเหลวหรือว่าอะไรสักอย่างไงไม่รู้ อืม เอาเป็นว่าใคร เรียนพวกภูมิศาสตร์อะไรมาอย่างนี้ก็ช่วยบอกนิดนึงว่ามัน ลักษณะอะไรเป็นยังไงก็ ก็รู้ได้แค่นี้แหละอืม โอ้ dark oak มาหายากเนี่ย อ๋ออ๋อแหลกแหลก โอ้โอ้โอ้โห เอ พี เอส ตกครับ หืม อ้าวมันตกก็เสียงหลอนนี่เนี่ย โอเค เอาไปทำอะไรได้วะลืม ไม่รู้ขี้เกียจ มีก็เอาอิมมูดนี่แหละ เออไปขยายพันธุ์ไก่ดีกว่าไหนๆก็ได้ซีดมาละ อืม ส่วนนู้นผมก็เดินไปอีกไกลเลยแหละเออทั้ง mark portal ไว้ทั้ง mark อะไรไว้ เออแล้วประตู อยู่ไหนเนี่ย มันจะมีดอกไม้สีแดงอยู่ใกล้ๆหายหายจริงด้วย อ๋ออยู่นู่น ความจริงก็เล่นจอใหญ่ได้นะ แต่ขี้เกียจ <laughs> โอเคบัสเออ <laughs> สวัสดีโรสเตอร์ ไหนอะอีกตัวหนึ่งเงียบ เงียบ คือไก่ผมรำคาญอย่างหนึ่งนะ มัน มันชอบหลบเออใน ในอะไรนะ ในพวกพุ่มพุ่มไม้พุ่มหญ้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วกว่าจะให้อาหารหรือจะฆ่ามันเนี่ย มันต้องต้องดันมันออกมา เออ มันมันเหมือนมันรู้เราจะฆ่ามันอย่างเงี้ย อ่า เดี๋ยวพาไปเมจิกแลนด์นะ เผื่อมีตัวอะไรนะ พิกซี่ เอ๊ะ ตัวอะไรเกิดเนี่ย ฮัลโหล ไก่มั้ง อ๋อ ยุง นี่สามทุ่ม มันน่าจะหนีไปแล้วนะ ไอ้พวกยุงอะไรเงี้ย หนาวแล้วเนี่ย ไก่แน่นอนเลย ว่าแล้ว ก็ยังไม่เจออะไรนะ แถวนี้ที่มันแปลกๆ แร่แปลกๆ อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวค่อยหา อุ้ยน่ากลัวให้ ไก่ ไก่จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร เสียงคนพากย์เนี่ยแหละ <laughs> แล้วมาอันไหนเนี่ย แป๊บนะ น่าใช่เลยล่ะ โอเค <laughs> อืม เออ กะว่าจะไปหาแมวสักหน่อยนึง เจอแค่ตัวเดียว อยู่ใกล้ spawn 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 point หกสาม เก้า โอ้ยเลย โอ้ยฐานก็เต็ม <laughs> อะไรก็เต็ม เต็มหมด เออ ส่วนที่ขุด อ่า อันนี้คือที่ขุดใหม่นะ เป็นที่ขุด ruby ซึ่งทำจาก mod ของ Biome Infinity ก็ mod ทำเองนี่แหละ ก็ระยะการใช้เดี๋ยว เดี๋ยวค่อย ค่อยไว้ทีหลังแล้วกัน อืม นิ้วแคปหายากมาก อ่า อ้าว จะเอาอะไรวะ ลืม เฮ้ย อะไรวะ จะเอาอะไรวะ อ๋อ มา enchant แล้วก็ชอบลืมตลอดเลย พอ พอเพลินก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ อืม อ้าว แล้วเพชรหายไปไหนหมดอ่ะ เพชร อยู่ข้างล่างแน่นอนเลย ยังไม่ได้ไปหาอุกกาบาตเพชรเพิ่ม เพชรเพิ่มเติมเลย อืม ไม่เป็นไร คืออุกกาบาตมันเยอะไม่พอ แล้วมันก็ชอบอยู่สูง บวกอยู่ห่างด้วย แล้วก็ต้องนั่งต่อบล็อก โอ้ย น่าเบื่อ อยากได้ mod jetpack อะตอนนี้หาไม่เจอ <laughs> หรือว่ามี มีแต่ก็ขี้เกียจหาแค่นั้นแหละ อืม เฮ้ย ลืม โอ้ย มือสั่นนะมันหนาวอะเนี่ย เฮ้ย ขอให้ได้ที่เธอ ซิลทอสก็ยังดีเธอขอละนะ ชีวิตนี่ฟอร์จูนไปเยอะแล้วนะ อืม จำจีมเขินบอกไปเลยแหละ อ่า เมื่อกี้เจอ fake item อืม กดคลิกไปมา ไม่รู้นะ สาม สอง หนึ่ง แท็บ นี่ดืน หมดอารมณ์เลย เอ้ย เอ้ย ย เฮ้ย นี่หมดอารมณ์เลยเนี่ย โอ้ย เออ ว่าไปจะไปซากุระดีไหมเนี่ย แต่มันก็ไกลพอสมควรนะพันหกโอ้โห ขอลงใต้ดีกว่าฮะ เผื่อมีอะไรแปลกๆ นั่นไง memory ตู เริ่มเริ่มซะละ โอ้แหลกนิดลิ้น แหลกนิดหน่อย อ่า ข้างล่างมีป่าอะไรเนี่ย คือต้องขอไปสำรวจอะไรนิดนึง เพราะมัน เออ เนาะ ลืมไปว่าไอ้ไก่เนี่ย ปั๊มสีแดงได้ แบบเป็น อะไรนะ เป็น dye สีแดงอะอะ dye ที่เราได้จากดอกป๊อปปี้นี่แหละ แต่ก็อุ้ย อุ้ยทำได้เวลาค้นหา เอ้ย เฮ้ย ดาบ ดาบ ดาบอยู่ไหน ดาบ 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 คือถามว่าทำไมต้องกลัว ตุ้ม ว่าแล้วมันต้องทำไมต้องมาแหลกอะไรต่อ เฮ้ย เอา <coughs> ก็นึกว่าเป็นอะไรอย่างงี้ เออ โอ้ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะ part นี้ ก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้เลยแล้วกัน ก็ยังไม่รู้ทำอะไร ก็เดี๋ยว part หน้าอาจจะสร้างบ้านอะไรอย่างงี้ก็เป็นได้นะ โอเค lag มากฮะ รู้สึกเอา memory ละ โอเค จบคลิปเพียงเท่านี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันนะฮะ และได้ยินเสียงซอมบี้ ไม่รู้ว่า bye สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ <laughs> หนีแป๊บ